มาค่ะ เรามาทดสอบฟังเสียงของ Full Moon ใบนี้กันค่ะ นี่ นี่เป็น Full Moon ขนาด สิบ นิ้ว เสียงดังกังวานมาก ก้องกังวานสั่นสะเทือนไปที่โต๊ะเลยนะคะ โอ้ Full Moon เป็นขันที่หล่อหลอมด้วยงานตีมือนะคะ นี่เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ มีคุณลักษณะพิเศษของเขาเลยนะคะ คือเสียงเขาจะมีความดังกังวาน เสียงเนี่ยกังวานมาก ไม่ทราบว่าได้ยินผ่านคลื่นโทรศัพท์ได้แบบฟังแบบละเอียดไหม แต่รับรู้สัมผัสได้ว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียว เสียงเนี่ยเรียกว่าสั่นสะเทือนมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าใบนี้เป็นใบที่ สิบ นิ้ว น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สอง กิโลกรัมกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้า กรัมนะคะ ก็หนักมากเลยนะคะ ประมาณ สอง กิโล ความหนาของขอบขันนะคะ ความหนาของขอบขันนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่เกือบหนึ่ง หนึ่งเซนนะคะ ประมาณ เก้า มิลนะคะ ก็เรียกว่าเป็นขันที่มีแร่โลหะที่เยอะนะคะ ทำให้เสียงเนี่ยมีความกังวาน เสียงทุ้มกังวาน เสียงพลังงานของคลื่นเสียงถ้ามีความทุ้มมากขึ้น เสียงก็จะทำให้เราเข้าถึงความสงบ เป็นศาสตร์ในเรื่องของการทำ meditation หรือว่าการฝึกสมาธิ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ การบำบัด นะคะ การคลายความกังวล การบำบัดด้วยเรื่องของ เอ่อ meditation ต่างๆ แล้วก็การฝึกในเรื่องของจักระนะคะ แล้วก็ในศาสตร์ของโยคะเนี่ยจะนิยมมากเลยสำหรับ Full Moon นะคะ เพราะว่าเป็นขันสมาธิที่มีการหล่อหลอมขึ้นรูปนะคะ ด้วยเรื่องของฤกษ์ยามในวันพระจันทร์เต็มดวงตามชื่อเขาเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แสงจันทราเข้ามาสถิตยังวัตถุธาตุนี่ก็คือเป็นศาสตร์โบราณของเขานะคะ ใบนี้นะคะสวยงามมากมีเสน่ห์มากเลยนะคะ คือเป็นขันที่แบบ สวยค่ะสวย นะคะเอ่อเป็นทรงงุ้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อรูปทรงนี่แบบได้แบบสวยเลยนะคะ นะคะแล้วก็ ด้านหลังนะคะ จริงๆก็มีสองข้างนะคะ ก็จะเป็นลายเรียบๆนะคะ อีกข้างหนึ่งก็คือสลักด้วยมนต์นะคะ มนต์หกพยางค์ให้ดู นี่ค่ะ เป็นมนต์ของพระอวโลกิเตศวร โอมมณีเปเมฮูม ภาษาทิเบต ถ้าเป็นสันสกฤตก็โอมมณีปัทเมฮูมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ drumstick นะคะ drumstick ก็คือเราจะมอบไปให้ด้วยสำหรับขันที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราจะมอบไปนะคะ จะได้อารมณ์ feeling ในเรื่องของพลังงานเสียงอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ อ่า เราก็จะมี drumstick ไปนะคะ drumstick ก็จะเป็นแบบนี้ แกะก่อนนะคะ นี่ค่ะ drumstick ก็เหมือนไม้คล้องนะคะ โอเค นะคะ โอ้โห เปรียบเหมือนการตีกลองเลยค่ะ เหมือนตีฆ้องเลยค่ะ คลื่นพลังงานที่มีความที่กระจายออกไป เสียงที่มีความทุ้มนะคะ จะทำให้เราเข้าถึงความสงบ ความสงบทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ทำให้เราคลายความกังวล เขาบอกว่าศาสตร์ในเรื่องของการทำ meditation ด้วย singing bowl จะทำให้นะคะ เอ่อ สามารถบำบัดรักษาคนที่นอนไม่หลับนะคะ คนที่เป็นไมเกรน คนที่มีความเครียดความกังวลนะคะ เราก็สามารถนำคลื่นพลังงานเสียงนะคะ การเล่นดนตรีการวนขันเนี่ยมาช่วยนะคะ ทำให้กายสบายใจผ่อนคลายนะคะ คลายความกังวลความทุกข์ลงไป และที่สำคัญสามารถทำให้เราเนี่ยฝึกในเรื่องของการทำเขาเรียกว่าสมาธิแรกเริ่มในระดับของคณิกะสมาธิในการเข้าถึงสมาธิแบบลำดับที่หนึ่งต้นๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาในการฝึกสมาธิที่เป็นลำดับถัดไปนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่นิยมมากในศาสตร์ของโยคะ นะคะ สำหรับท่านที่สนใจอันนี้นะคะ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วส่วนใหญ่จะไม่ เอ่อ จะมานานๆจะมารอบนึงก็จะมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเยอะมาก <laughs> เวลานำเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบตรวจแบบสกรีนเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ เราก็นำมาให้กับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าแล้วเนี่ยหลายท่านชอบขนาดใหญ่นะคะ ขนาดที่มีแบบมวลเรื่องของคลื่นพลังงานเยอะๆนะคะ จะชอบมากเลย เป็นที่นิยมมากนะคะ ทางเพจก็แบบ ก็เลยนำมานะคะ อันนี้เป็นขนาดเบอร์สิบนะคะ สิบ นิ้วนะคะ เอ่อ ความหนาอยู่ที่ เก้า มิลนะคะ ท่านที่สนใจเดี๋ยวแจ้งราคาไปให้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีวนขันร่วมกับสายน้ำนะคะ ใบนี้แหละค่ะ แล้วก็มีมวลบุพชาติที่มีการประดับตกแต่งนะคะ เอามาให้ชมกันนะคะ เพลิดเพลินนะคะ โอเค อดใจรอติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ